ที่บ้านมีเด็กอ่อนหรือมีสัตว์เลี้ยงกันไหมคะ ถ้าเด็กๆขับถ่ายลงบนที่นอนโดยไม่มีอะไรป้องกัน คงจะไม่ดีแน่ๆใช่ไหมคะ เพราะว่าการทำความสะอาดมันยากมากมาย เพราะทั้งหนักและก็ไม่สะดวกในการเคลื่อนย้าย เพื่อไปตากแดดให้แห้ง คลิปนี้ก็เลยมีอุปกรณ์ป้องกันมานำเสนอนั่นก็คือผ้ายางกันเปื้อนนั่นเอง ผ้ายางมีหลายขนาดหลายสีนะคะ เลือกได้ตามความต้องการตามการใช้งานของเราได้เลย เอามาลงไว้ให้ในตะกร้าแล้วการันตีโดยการใช้งานมาตลอด ตั้งแต่ลูกหมาตัวแรกจนตอนนี้มีไป 6 ตัวแล้ว ที่นอนก็ยังใหม่เอี่ยมกริบไม่มีการเน่าเหม็นแต่อย่างใด เพราะเราเซฟไว้ถึง 4 ชั้น ไม่มีทางที่น้ำหรือสิ่งสกปรกใดๆจะทะลุถึงที่นอนแน่นอน เพราะแค่ผ้ายางชั้นเดียวก็เอาอยู่แล้วจ้า น้องมีความหนาแล้วก็กันน้ำได้ดีมากๆ ถ้าไม่อยากให้ที่นอนเก่าและเป็นที่สะสมของแหล่งเชื้อโรคก็รีบกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ